ต่อเวลาพิเศษกันอีกครับเพื่อเป็นประตูไทยให้ได้แม้ว่าตัวผู้เล่นจะมีน้อยกว่าถึงสองคนก็ตามที่ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกปีเตอร์วิทครับก็ต้อ,ตองพยายามที่จะจัด,จดวางกองกําลังใหด้ดีที่สุดปีเตอร์วิทครับชี้ทาท่าว่าพุ่งไปให้ได้ถึงหน้าประตูเกาหลีใต้เลยครับได้โอกาสยิงเตครับเกาหลีใต้ยังสวนกลับมาเปลี่ยนนิดเดียวก็ล้มไม่ได้เปลาครับตอย,ยองสูโอ้โหไทยคนเดียวับสนหนอ มาแล้วก็ตู้ได้ดีมากครับอ้าวแล้วไทยได้ฟรีคิกครับผู้จะเสินเปล่าว่าปาร์กินซุปเปล่าเอาครับเก้าขุนพลครับหวังเพียงแค่ประตูเดียวครับไม่ต้องรู้ถึง30นาทีนะครับปุ่งเข้าตุงกะข่ายเปก็ชนะทันทีได้เหมือนกันครับไทยแม้ว่าจะมี9คนก็ตามครับฟรีคิกครับดุูติกกับทวัชัยดำรงออนตรูลครับยืนอยู่ แต่แต่บอลทั้งคู่ครับดูซิไไลท์ทวัดใช้ยิงเลยครับ เชื่อก็ต้องเชื่อรับใครว่าปฏิหารไม่มีก็ไม่ได้แล้วนะครับเกาหลีใต้แพ้ไทยครับโอ้โหไทยชนะครับไทยชนะตรงประตูต่อหนึ่งแล่งก็เกมในช่วงทดเวลาผ่านไปเพียงแค่5นาทีเสร็จเกาหลีใต้ร้องไห้ครับไทย9คนเข้าสู่รอบทีมสุดท้ายได้ครับนี่ครับเป็นประตูไทยครับโกลเด้นกูโกลเด้นกูอย่างแท้จริงครับน่าสะใจที่สุดครับ วัดไทยระเบิดอัตรกูลครับ